One two three สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER คิดิวาเจ้าเก่านะครับผมกลับมาเกม Escape Simulator อีกแล้วเป็นเทปแรกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมก็มาเล่นต่อจาก part ที่แล้ว part ที่แล้วเราเล่นคริสต์มาสใช่ไหมเราเล่นต่อเนื้อเรื่องดีกว่าฮะในเนื้อเรื่อง part ที่แล้วนะฮะผมเล่นด่าน Gold Chamber นะครับต่อไปเรามาเล่นด่านนี้กันเลย Chamber of Danger นะครับผมว้าว เรามาแก้ไขปริศนากันดีกว่าครับผมนะ เรามาดูรอบๆดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับมันมีเหมือนเครื่องเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อืมมีทะเลทรายมี บ่อน้ำโอเอซิสมีพีระมิดนะครับเหมือนพีระมิดเลยนะฮะแล้วก็มีรูปพระอาทิตย์นะครับมีอูฐมีแมงป่องอืมมันคืออะไรนะ อ่า อันนี้อะไรเอ่ย notepad นะครับเรามาดู notepad กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ บอกว่า story เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวของอูฐผู้โชคร้ายนะครับผม อ่าเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย อูฐมากินน้ำที่โอเอซิสตอนตะวันขึ้น หรือเปล่านะน่าจะตะวันขึ้นแหละครับอ่า แล้วก็แมงป่องอ่ะมันซ่อนตัวอยู่ในพีระมิด อืม พอตอนที่สองครับผมอูฐนอน อยู่ในพีระมิด ตอนตะวันตกดินแล้ว แล้วก็แมงป่องอ่ะมันไปอยู่ในโอเอซิสแทน ตอนสุดท้ายครับผมเจ้าอูฐอ่ะโดนแมงป่องกัดที่ทะเลทราย ตอนพระอาทิตย์ตก อืมงั้นเราลองดูกันนะครับว่า อย่างแรก อย่างแรกอะไรนะ อย่างแรกอูฐไปกินน้ำที่โอเอซิส อูฐกินน้ำโอเอซิส นี่อะไรขยับ อ๋อนี่ขยับไปนู่นแล้ว อ่าอูฐไปกินน้ำที่โอเอซิสนะครับ แล้วก็อะไรต่อ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตอนเช้าเหรอ พระอาทิตย์ตอนเช้าเหรอ อ๋อไม่ใช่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  เออ หรือพระอาทิตย์ตรงตรงวันตรงตรงวันกลางหัวปะน่าอาทิตย์อาทิตย์กลางหัวมั้ง โอเคเสร็จแล้วก็แมงป่องซ่อนอยู่ตัวอยู่ในพีระมิด แมงป่องซ่อนตัวในพีระมิด อ่า ผ่านแล้วครับหนึ่งขั้นตอนนะครับผม มาดูขั้นตอนต่อไปครับผม อูฐนอนอยู่ในพีระมิดและส่วนแมงป่องอ่ะไปอยู่ ที่โอเอซิสแทนส่วนพระอาทิตย์ตกแล้ว นะครับอูฐนอนที่พีระมิด แมงป่องไปที่โอเอซิส ตะวันตกดิน อ่านะครับ แล้วต่อไปครับอูฐโดนแมงป่องกัดที่ทะเลทรายตอนตะวันขึ้น อูฐโดนแมงป่องกัดที่ทะเลทราย แมงป่องก็ตามที่ทะเลทรายไป แล้วก็พระอาทิตย์ ขึ้นนะครับ โอเคครับผมผ่านแล้วหนึ่งข้อ อุ้ย ไปไหนล่ะ ลูกกลมๆ เรามีลูกกลมๆอยู่ประมาณสองลูกครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ สีแดงๆเลยนะครับ อันนี้อะไรเป็นถ้วยๆ อุ้ย เอาลูกกลมๆใส่ไว้ด้วยฮะ ใส่ไว้ก่อน อุ้ย อันนี้มีโครงกระดูกด้วย อันนี้ oil oil lamp นะครับผม ตะเกียงน้ำมัน น้ำมันตะเกียง อุ้ย กระเด็นเลย หัวกะโหลกเหรอ ถ้าเกิดเราอยากเอาหัวกะโหลกเป็นแบบ Ghost Rider อะ นี่ Ghost Rider อุ้ย ปลดล็อก achievement เลย อืม อันนี้ทำอะไรได้มั่ง อุ้ย เอ้า เหมือนจะงัดได้แฮะ งัดแล้วเจออะไรอ่ะ อ๋อ งัดแล้วเจอโทเค็นครับผม นะ ต่อไปมีอะไรอีกไหม เหมือนกับว่าเราต้องหาลูกบอลทั้งหมดสี่ลูกนะครับ เรามาดูที่ตรงปริศนาตรงนี้ก็ดีกว่าครับ กดเข้าไป คน หมา คนกับนก นก คนหมา คน หมา คนหมา นก ไม่ใช่เหรอวะ คน หมา คนนก นก คนหมา หมา เฮ้ย คน หมา คนนก นก คนหมา อ้า เป็นไงล่ะ โจโจ อืม มีอะไรซ่อนไหม มีอะไรซ่อนไหม ไม่มีซ่อนแฮะ เราลูกบอลไปตั้ง เหลือปริศนาต่อไป เฮ้ย ตัวอะไรอะ แมงป่อง โอ้ เก็บแมงป่องได้โทเค็นมาครับ อืม อะไรไม่รู้ อุ้ย แตกเลย ถ้วยทอง โยนเข้าไป อืม จอกทอง อี อี กระดูกเยอะแยะเลย เอ้ย ไม่รู้มีอะไร อันนี้เป็นปริศนาอะไร เรามาดูที่รูปแรกกันดีกว่าฮะรูปแรกเป็นรูปกระโปรงเท้าแล้วก็สี่เหลี่ยม ขาดอะไรไปมันโยงมาตรงนี้ โยงมาช่องสุดท้ายนี้ แล้วนี้ก็คือเนินสี่เหลี่ยมนก มาช่องแรก แล้วนี่สิงโตกระโปรง เอ่อเหยี่ยวนะครับผม มาช่องที่สามแล้วก็ เลขหนึ่งนะเลขหนึ่งขดๆยากันยุงแล้วเท้าแล้วก็เนินนะฮะไปช่องสอง งั้นเรามาดูที่ช่องแรกก่อนดีกว่าครับ กระโปรงเท้าสี่เหลี่ยม พวกนี้มันเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า นก เฮ้ย เหมือนเรามีรูปพวกนี้อยู่แล้วข้างบนนะครับ งั้นเราไปหากระโปรง สิงโต ขนนกเอ่อแล้วก็นกฮูก กระโปรงสิงโต กระโปรงสิงโตขนนก ขนนก นกฮูกคิดว่าอันนี้น่าถูกแล้ว ต่อไปมาดูอันนี้ครับนกฮูกเนินเท้าอะไรเลขหนึ่งนะครับ นกฮูกเนินเท้าเลขหนึ่ง นกฮูกเนินเท้าเลขหนึ่งเนินเท้า อันนี้ก็ต้องเป็นนกฮูกสิ อ่า ต่อไปอันนี้ครับผมเท้าสี่เหลี่ยมเท้ากระโปรง เท้าสี่เหลี่ยมเท้ากระโปรง เท้าสี่เหลี่ยมเท้ากระโปรงอันนี้ก็ต้องเป็นเท้า อันนี้รูปเท้า แล้วเนี่ยที่หายไป หายไปอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่นี่ เอาใส่เข้าไปดีกว่า เออ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็คือเนินสี่เหลี่ยมปีกนก แล้วก็รูปเชือกม้วนม้วน อันนี้มั้ง เชือกม้วนม้วน โอ้โหสุดยอดจริง อืมไม่วางแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ อันนี้มีหนึ่งลม สองลม สามลมสี่ลม อ่ะอันนี้กดได้ด้วยกดดิ อืมก็แสดงมันอยู่ที่ความแรงลม ถ้าเกิดเราดูสิลูกก้อนสีทองก้อนสีทองมันขึ้นไปสูงแสดงว่าลมมันเนี้ย มันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเราลมเนี้ยประมาณสอง ใส่สองเข้าไป สีแดงฝาไปก่อน สีลมคือ ไม่ได้ฮะอันนี้ก็แสดงว่าต้องลมหนึ่ง สีทองเท่ากับลมหนึ่งดูสิ เฮ้ย นี่ไงสีทองกับสีดำเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้ก็น่าจะสลับกันสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ว้าว เฮ้ย ได้กระจกมาครับผม กระจกทำอะไรได้วะ อืม กระจก กระจก อันนี้ อ๋อ แสงส่องจากดวงจันทร์ อือ โอ้มันมี puzzle เพิ่มขึ้นมาครับ โยนพวกนี้ทิ้ง อี อี อืม อันนี้น่าจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสามแมลงสามตัวนี้นะครับ ให้เข้าไปหาตรงกลางให้ได้นะครับ เรามาดูกัน เอาจากวงนอกก่อน ตรงจุดไม่ตรงจุดฮะ ตรงจุดแค่หนึ่งตัวนะ เราต้องเอาตรงจุดที่ทั้งหมดสามตัว อันนี้ตรงจุดสามตัวนะครับผม จากที่ดูๆนะครับ ตรงจุดสามตัว แล้วเนี้ย อืม อันนี้ อันนี้ใช่ไหม อันนี้น่า เอ้ย ไม่ใช่ เพราะว่าอันนี้ขาดไป งั้นเราลองอันนี้มาดูดิ ปั๊บ เฮ้ย ได้ป่าวะ ไม่ได้หรอ อ๋อ แล้ว อันกลางล่ะ อันกลางไม่ได้ อันนี้ล่ะ อุ้ย เอ้า อ๋อ มันมีอันหลอกอันนึง อู้ เอ้า ผ่านเลย โอ้โห ผ่านไปแล้วครับผม สำหรับด่านแรกนะครับ ด่าน Chamber of Danger นะครับผม มันก็ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินความสามารถของผมมานะฮะ โอเคครับผมก็ส่วนนี้นะครับผมก็ผ่านไปแล้วกับ Chamber of Danger นะฮะ ต่อไปเป็นด่านสุดท้ายของโหมด เอ้ย เขาเรียกว่าในการผจญภัยในอียิปต์แล้วนะครับผมก็รอติดตามชมในตอนต่อไปครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะจ๊ะ